แนะนำวิธีการทำ workshop ชิ้นนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าก็จะมีเป็นเหมือนเป็นลายไม้แผ่นใหญ่ๆอยู่ด้านล่างนูนขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีเป็นอ่าเป็นตัวอักษรที่เป็นไม้อะค่ะ แปะลงไปประมาณแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำให้ได้รูปแบบแบบนี้กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการใส่ Effect ให้กับข้อความนะคะ หรือเป็นในเรื่องของการใส่ Effect ให้กับ layer นั่นเอง อันดับแรกเดี๋ยวเราจะต้องสร้างชิ้นงานก่อนนะคะ ไปที่ไฟล์ New เราก็ทำการตั้งชื่อชิ้นงาน ความกว้างระบุเป็น เก้าร้อย ส่วนสูง สามร้อยห้าสิบ Resolution เป็น เจ็ดสิบสอง เนื่องจากว่าเราจะเอางานชิ้นนี้ไปใช้ในงานทางด้านเว็บไซต์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่างานชิ้นนี้ที่คุณทำ คุณจะเอาไปใช้ในเรื่องของอ่าสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ แนะนำว่า Resolution จะต้องมากกว่านี้นะคะ Color Mode เลือกเป็น อาร์ จี บี นะคะ Background Content ก็เลือกเป็นสีขาวหรือว่าสีอะไรก็ได้นะคะ เราก็ปรับตั้งค่าต่างๆตามนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดปุ่มโอเค เราก็จะได้ชิ้นงานขึ้นมาหนึ่งชิ้นงานนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาพิมพ์ข้อความกัน เราจะใช้เครื่องมือสำหรับการพิมพ์ข้อความนะคะ ในที่นี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่ชื่อว่า horizontal นะคะ horizontal type tool ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือในการพิมพ์ข้อความในลักษณะของข้อความที่เป็นแนวนอนนะคะ ถ้าใครที่หาเครื่องมือตัวนี้ไม่เจอนะคะ ก็อาจจะใช้วิธีการกดที่คีย์บอร์ดกดที่ปุ่มตัว T นะคะ ระบบก็จะพามา Active ที่ตำแหน่งตรงนี้นะคะ หรือเบื้องต้นณตำแหน่งเครื่องมือตรงนี้ค่ะ มันยังไม่ใช่เครื่องมือ horizontal type tool นะคะ มันอาจจะเป็นเครื่องมือตัวอื่น เราก็สามารถที่จะคลิกเมาส์ทางด้านซ้ายค้างนะคะ เพื่อที่จะให้มันโชว์เครื่องมือที่มันซ่อนอยู่นะคะ ในที่นี้ก็จะเห็นว่าณตำแหน่งนี้มันจะมีเครื่องมืออยู่สี่ตัวนะคะ คุณก็คลิกเลือกเครื่องมือที่ชื่อว่า horizontal ตัวนี้ไป ก็จะเป็นการสั่งว่าถ้าเราจะพิมพ์ข้อความเนี่ย จะให้เราทำการพิมพ์ข้อความโดยใช้เครื่องมือตัวนี้ รูปแบบข้อความที่ได้จะเป็นการพิมพ์ข้อความแบบแนวนอนตามปกติ ทีนี้เบื้องต้นนะคะ เจ้าเครื่องมือตัวนี้ก็จะมี Option Bar ด้านบนเอาไว้ปรับแต่งค่าของเครื่องมือนั่นเอง เราจะขึ้นไปดูที่ Option Bar ด้านบนนะคะ ในส่วนแรกตรงนี้ก็จะเป็น Font Family นะคะ คืออ่าเป็นลักษณะของรูปแบบของข้อความที่คุณพิมพ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้ดู คุณเลือกใช้ตัวไหนคุณก็คลิกเลือก ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นไซส์ของข้อความนะคะ เบื้องต้นในส่วนของไซส์ตรงนี้ค่ะ คุณอยากได้ขนาดของข้อความเท่าไหร่คุณสามารถที่จะพิมพ์ตัวเลขลงไปได้เลย ตัวเลขยิ่งเยอะนะคะ ก็จะยิ่งทำให้ข้อความที่คุณพิมพ์มีขนาดใหญ่ขึ้นมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ต่อมาในเรื่องของสีของข้อความนะคะ ถ้ากล่องสีตรงนี้เป็นสีอะไร เวลาที่คุณพิมพ์พิมพ์ข้อความคุณจะได้สีสีนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนสีก็คลิกที่ตรงนี้คลิกเข้าไปในกล่องสีนะคะ ก็จะเกิดเป็นหน้าต่าง Color Picker เบื้องต้นนะคะ ให้ทำการเลือกสีที่เราอยากได้ ที่แถบแท่งสีตรงกลางก่อน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากได้ข้อความที่พิมพ์เนี่ยเป็นสีส้ม เราก็จะต้องทำการเลือกโทนสีให้ได้เป็นสีส้มที่แท่งตรงกลางตรงนี้ อยากได้โทนส้มมากแค่ไหน อยากได้ส้มมากแค่ไหนก็คลิกเลือกเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาเลือกโทนสีส้มที่เราต้องการอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็ในกล่องใหญ่กล่องนี้ สังเกตว่าแต่ละจุดที่เราคลิกเมาส์เนี่ยมันจะให้สีที่มันต่างกันไป ก็คือสีส้มมันก็จะมีส้มหลายเฉดนะคะ เราก็เลือกเอานะคะ สีที่ได้ก็จะเป็นสีประมาณนี้ ซึ่งตรงกับจุดที่เลือก เรียบร้อยแล้วกดปุ่มโอเค กล่องสีตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ข้อความ ข้อความที่เราได้จะต้องเป็นสีส้มนะคะ วิธีการพิมพ์ข้อความเอาเมาส์ไปวางที่ชิ้นงานนะคะ คลิกเมาส์ทางด้านซ้ายหนึ่งครั้ง จะเกิดเป็น cursor เมาส์กระพริบ หมายความว่าพร้อมที่จะให้เราพิมพ์แล้วนะคะ เราก็พิมพ์ข้อความลงไป ทันทีที่พิมพ์ข้อความนะคะ เราสามารถที่จะทำการเคลื่อนย้ายขยับตำแหน่งของ layer ข้อความได้นะคะ โดยการเอาเมาส์ลากออกมาด้านล่างๆนิดนึงนะคะ สังเกตว่าตรงหัวเมาส์เนี่ยมันจะเปลี่ยน ก็คือเป็นเครื่องมือที่ให้เราเนี่ยสามารถทำการเคลื่อนย้าย layer ต่างๆได้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการเคลื่อนย้ายนะคะ โดยการคลิกเมาส์ทางด้านซ้ายค้างนะคะ ลากค้างแล้วคุณก็ขยับ layer นี้ได้เลย แบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าข้อความเนี่ยเรามีความรู้สึกเหมือนว่าอยากจะให้ข้อความมันตัวใหญ่ขึ้นนะคะ คุณก็จะต้องคลิกเมาส์ทางด้านซ้ายค้างแล้วก็ลากไฮไลท์ข้อความแบบนี้ แล้วก็ขึ้นไปที่ Option Bar ด้านบนนะคะ ทำการพิมพ์ตัวเลข เพื่อเปลี่ยนขนาดของข้อความ ก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็เลื่อนเมาส์ลงมาที่ด้านนอก อ่ะ เลื่อนเมาส์ลงมาที่ข้างใต้ข้อความประมาณนี้ จะเปลี่ยนเป็นใช้เครื่องมือ Move Tool คลิกเมาส์ทางด้านซ้ายค้างและจัดให้อยู่ตำแหน่งกึ่งกลางค่ะ นี่ถ้าจะเอาแถบไฮไลท์ออกนะคะ ก็คลิกเมาส์ข้างหลังก็ได้ค่ะหนึ่งครั้ง ก็จะเห็นสีข้อความที่เราต้องการนะคะ ทีนี้ต่อมาเราอยากจะให้ข้อความของเราเนี่ยมันกลายเป็นลายไม้ใส่เข้าไป เราสามารถทำได้โดยการเลือกใส่ลาย pattern เข้าไปนะคะ เบื้องต้นเราก็จำเป็นที่จะต้องมีไฟล์รูปภาพนะคะ ที่เป็นลายไม้ก่อน อันดับแรกเราเตรียมไฟล์ภาพมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เปิดไฟล์ภาพเข้ามาไปที่ไฟล์ Open ตอนนี้จะเห็นว่าคำสั่ง Open เนี่ยยังไม่สามารถที่จะใช้ได้นะคะ เราจะต้องเคลียร์ค่าก่อนกลับมาที่เครื่องมือ Move Tool ก่อน ซึ่งเป็นเครื่องมือตัวแรกที่อยู่ในกล่องเครื่องมือ แล้วก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ Open อีกหนึ่งครั้ง เราก็จะทำการเลือกไฟล์ภาพที่เป็นลักษณะของลายไม้ที่เรามี ดับเบิลคลิกเข้ามาค่ะ ภาพนี้ก็จะเปิดเข้ามาในตัวโปรแกรม Photoshop พอเปิดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเซตให้ภาพภาพนี้กลายเป็น pattern วิธีการเซตให้เป็น pattern นะคะ ไปที่ Edit Define Pattern คลิกเข้าไป เบื้องต้นเราจะทำการลบชื่อของเก่าออกไปนะคะ ซึ่งปกติชื่อไฟล์รูปที่คุณเอามาเนี่ย ชื่อเขาเป็นอะไรเขาก็จะดึงชื่อนั้นขึ้นมานะคะ แต่เราสามารถที่จะลบทิ้งแล้วก็ทำการตั้งชื่อใหม่ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มโอเค เราก็จะได้ลาย pattern ที่เป็นลายไม้เก็บไว้ในเครื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เจ้ารูปนี้เราไม่ใช้ละ เราก็ปิดไปได้เลยค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาทำการใส่ลายไม้เข้าไปในข้อความนะคะ ซึ่งการใส่ลายไม้เข้าไปในข้อความก็คือเป็นการใส่ Effect เข้าไปนะคะ ให้ดูในกล่อง layer จะมีคำสั่ง เอฟ เอ็กซ์ นะคะ ซึ่ง เอฟ เอ็กซ์ เป็นคำสั่งของการใส่ Effect นั่นเอง คลิกเข้าไปมองหาคำว่า Pattern Overlay นะคะ อ่ะทีนี้เบื้องต้นนะคะ ถ้าใครที่ลองทำตามแล้วเนี่ยปรากฏว่าหากล่อง layer ไม่เจอนะคะ สมมุติว่ากล่อง layer เนี่ยมันหายไปนะคะ วิธีเปิดกล่อง layer ขึ้นมานะคะ ให้คุณไปที่ Windows แล้วก็จะเจอคำว่า layer นะคะ หรือกด เอฟ เจ็ด ก็ได้นะ กล่อง layer ก็จะขึ้นมา เมื่อได้กล่อง layer แล้วนะคะ ตอนนี้เช็คนิดนึงนะคะว่าเราได้มีการ Active เอาไว้ที่ layer ของข้อความแล้วหรือยังนะคะ ก็คือ layer ที่ชื่อว่า Wood นั่นเองนะคะ เมื่อถ้าเกิดมันมีการ Active แล้วเนี่ย แถบตรงนี้มันจะเป็นแถบสีฟ้าๆขึ้นนะคะ แล้วเราก็คลิกที่ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็คลิกที่ Pattern Overlay นะคะ เป็นการใส่รูปแบบของลวดลายเข้าไป สังเกตว่าณตอนนี้ข้อความของเราเนี่ยมันมีการใส่ลวดลายเข้าไปแล้ว ซึ่งลวดลายเนี่ยมันจะเป็นลวดลายที่มันตรงกับในกล่อง ในกล่อง pattern ตัวนี้ ถ้าลายนี้เราไม่ชอบนะคะ เราก็คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเปิดลวดลายให้เราเลือก ลาย pattern ที่เราใส่เข้าไปใหม่ล่าสุดนะคะ มันจะอยู่อยู่ในกล่อง pattern ตรงนี้ค่ะ ด้านล่างสุด ถ้าเบื้องต้นเราเปิดกล่อง pattern ขึ้นมาแล้วไม่เจอนะคะ ให้ scroll ลงมาด้านล่างๆนิดนึงแล้วคุณจะเจอนะคะ แล้วก็ทำการเลือกลาย pattern ที่ต้องการเลยนะที่นี้คือลายไม้ ดับเบิลคลิกเลยค่ะ สังเกตว่านะตอนนี้ข้อความของเราอ่ะมีการใส่ลายไม้เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราสามารถที่จะปรับสเกลได้นะคะ ถ้าปรับสเกลน้อยกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็นการเหมือนย่อภาพลายไม้อะค่ะ ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าสเกลมากกว่าก็จะเป็นการซูมนั่นเองนะคะ ขยายประมาณนี้ อันนี้คุณก็สามารถเลือกปรับลายตามใจชอบได้เลย เอาที่เราดูแล้วแบบ แล้วมันโอเคที่เรามองว่ามันสวยนะคะ ค่า Blend Mode ตรงนี้เลือกเป็น normal นะ opacity ก็ปรับเป็น หนึ่งร้อย เต็มนะคะ เพราะว่าเราอยากที่จะให้ภาพลายไม้เนี่ยมันเห็นชัดนะคะ ก็ opacity ก็ปรับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อมาข้อความเนี่ยเป็นลวดลายลายไม้แล้ว ทีนี้เราต้องการที่จะทำให้ข้อความคำว่า wood เนี่ยมันนูนขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปปรับค่าแสงและเงานะคะ เราก็จะคลิกเลือกที่ Bevel and Emboss ตรงนี้ สังเกตว่าทันทีที่คลิกเข้าไปเนี่ย เขาจะทำการปรับให้ layer ของข้อความคำว่า wood ตรงเนี้ยมันดูนูนขึ้นมานะคะ ในส่วนของสไตล์ลองคลิกเลือกนะคะ แต่ละแบบก็จะให้ผลลัพธ์ออกมาที่ต่างกันออกไปแล้วก็ในเรื่องของในส่วนนี้คุณก็ลองปรับค่าดูนะคะ จะเห็นว่ามันก็จะให้ผลลัพธ์ที่ต่างกันเหมือนกัน ค่า Depth นะคะ เป็นความลึก ความเข้มของแสงเงาอะค่ะ มันจะทำให้มันดูเหมือนมันลึกมากขึ้นนะคะ ค่าต่างๆพวกนี้คุณลองปรับเล่นได้เลยนะคะ เบื้องต้นเราปรับค่าไซส์ประมาณ สิบสาม ถ้าในเรื่องของ soft soften ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นการปรับให้มันดูนุ่มนวลมากขึ้น สังเกตถ้าเกิดว่าเราลองปรับมากๆ มันก็จะดูแสงมันดูนุ่มนวลมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ปรับตามใจชอบได้เลยนะ ทีนี้ข้อความเราก็จะดูนูนขึ้นมาแล้วนะคะ ซึ่งมองเผินๆแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นข้อความที่มันเป็นไม้แกะสลักอะเอาไปตั้งไว้นะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะใส่เส้นขอบเข้าไปนะคะ ให้กับข้อความเพื่อให้มันดูคมชัดมากขึ้น เราก็จะคลิกที่คำว่า stroke ซึ่ง stroke จะเป็นในเรื่องของเส้นขอบนั่นเองนะคะ เบื้องต้นตรงนี้จะเป็นไซส์ของเส้นขอบ ถ้าอยากให้ขอบเนี่ยมีความหนาของขอบมากขึ้นก็ปรับตัวเลขให้มันมากหน่อยนะคะ วิธีการปรับตัวเลขก็คือว่าพิมพ์ตัวเลขที่ต้องการลงไปได้เลย หรือจะคลิกซ้ายที่แถบบาร์ตรงนี้ก็ได้ คลิกมาทางด้านซ้ายค้างแล้วก็ลาก เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นการปรับเล็กใหญ่มากขึ้น อ่ะ เบื้องต้นเดี๋ยวเราปรับเป็น สาม พิกเซลนะคะ Position ก็จะเป็นเหมือน อ่า เส้นขอบอะค่ะ จะให้มันอยู่ด้านนอก ถ้าเป็น outside เป็นด้านนอก inside ก็จะเป็นด้านใน center ก็จะเป็นตรงกลางนะคะ เบื้องต้นเดี๋ยวเราปรับให้เป็น outside ด้านนอก ค่า blend mode อันนี้เลือกเป็น normal นะคะ opacity นะคะ คือถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เส้นขอบเนี่ยมันดูจางหน่อยก็ปรับ opacity ให้มันน้อยลง แต่ถ้าเกิดต้องการให้มันเข้มมากนะคะ ก็ปรับเป็น หนึ่งร้อย เต็ม ส่วนตรงนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นสีของเส้นขอบ ถ้าสีตรงนี้เป็นสีดำก็จะได้เส้นขอบเป็นสีดำ เบื้องต้นถ้าเราไม่ได้ต้องการเส้นขอบสีดำเราสามารถเปลี่ยนสีได้ที่ตรงนี้นะคะ โดยการคลิกที่กล่องสีตรงนี้ คลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าต่าง Color Picker ส่วนของหน้าต่าง Color Picker ตรงนี้สามารถขยับย้ายตำแหน่งได้นะ ถ้ามันบังชิ้นงานอยู่นะคะ เอาเมาส์ไปวางบริเวณนี้ คลิกเมาส์ทางด้านซ้ายค้าง แล้วก็ลากขยับได้ นะคะ รวมถึงกล่องของ Layer Style ด้วยสามารถขยับตำแหน่งมันได้นะคะ เบื้องต้นเดี๋ยวเรามาเลือกสีกันนะคะ อันดับแรกให้เราทำการคลิกเลือกสี ที่แท่งสีตรงกลางก่อนนะคะ เบื้องต้นถ้าเราอยากได้เส้นขอบเป็นออกสีออกน้ำตาลส้มๆนะคะ ออกโทนน้ำตาลเราก็จะเลือก สีที่แท่งสีตรงนี้ก่อน แล้วก็มาทำการเลือกสีอย่างละเอียดมากขึ้นในกล่องสีกล่องใหญ่ เนี่ยค่ะ แต่ละจุดที่คุณคลิกเมาส์ไปเนี่ยก็จะให้ค่าสีที่มันต่างกันออกไป ประมาณนี้นะคะ เลือกสีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มโอเค ในเรื่องของ Layer Style นะคะ ถ้าเราปรับแต่งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดปุ่มโอเค ทีนี้ต่อมาในส่วนของ พื้นหลังนะคะ คุณสามารถที่จะทำการสร้างให้พื้นหลังเนี่ยมันเป็นลายไม้ แล้วก็ให้มันดูเป็นแผ่นไม้นูนๆแบบนี้ได้นะคะ โดยการที่ ให้เราทำการ new layer ขึ้นมาใหม่หนึ่ง layer นะคะ ให้ดูในกล่อง layer มันจะมีสัญลักษณ์หรือเป็นไอคอนหน้าตาแบบนี้เป็นเหมือนรูปแผ่นกระดาษนะคะ คลิกหนึ่งครั้งก็จะได้ layer ขึ้นมาใหม่หนึ่ง layer นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนชื่อ layer กันนะคะ ให้ทำการดับเบิลคลิกที่ชื่อ layer นะคะ คือข้อความตรงคำว่า layer หนึ่งตรงนี้ค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะเกิดเป็นแถบไฮไลท์สีฟ้าๆเกิดขึ้นนะคะ เราก็ทำการพิมพ์ชื่อเปลี่ยนได้เลย แล้วกดปุ่ม Enter ก็จะเสร็จในเรื่องของการเปลี่ยนชื่อ layer นะคะ ซึ่งการตั้งชื่อ layer จะมีผลดีในแง่ที่เวลาที่เราทำชิ้นงานกราฟิกเนี่ย แน่นอนเลยว่ามันจะต้องประกอบไปด้วย layer หลายๆ layer นะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำการตั้งชื่อ layer ให้มันสื่อความหมายที่เราจะเข้าใจได้ง่ายเนี่ย เวลาที่คุณจะกลับมาแก้ไขอะค่ะ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยใช้เวลาแบบในการหา layer ยุ่งยากหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาเราได้ layer ที่จะทำพื้นหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้เครื่องมือในการเทนะคะ เพื่อที่จะเท ลวดลายลงไปนะคะ ที่ layer บี จี ตัวนี้นะคะ อันดับแรกเราก็จะต้องไปที่เครื่องมือสำหรับการเทนะคะ ซึ่งเครื่องมือสำหรับการเทตัวนี้ก็จะชื่อว่า Paint Bucket Tool เจ้าเครื่องมือ Paint Bucket Tool ตัวนี้นะคะ ถ้าคุณหาไม่เจอให้คุณกดปุ่มที่คีย์บอร์ดนะคะ กดปุ่มตัว G เขาก็จะพากลับมาที่ตำแหน่งของเครื่องมือ Paint Bucket Tool นะคะ ซึ่งหน้าตาไอคอนก็จะเป็นแบบนี้เป็นรูปถังสี แต่ถ้าเกิดว่า ณ ตำแหน่งตรงนี้ค่ะ มันยัง มันยังไม่ใช่ไอคอนของเครื่องมือที่เป็นรูปถังสี อ่า เราก็จะทำการคลิกเมาส์ทางด้านซ้ายนะคะ ค้างนิดนึงบริเวณนี้ ด้านซ้ายค้างนะคะ มันก็จะโชว์เครื่องมือที่มันอยู่ณตำแหน่งบริเวณนี้ ทีนี้เราก็จะทำการคลิกเครื่องมือที่ชื่อว่า Paint Bucket Tool นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่ Option Bar ด้านบน ในส่วนของ Option Bar นะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยในการปรับแต่งค่าเครื่องมือนะคะ เบื้องต้นเครื่องมือ Paint Bucket Tool เป็นเครื่องมือสำหรับการเท ลักษณะการเทนะคะ รูปแบบการเทจะมีอยู่ สอง รูปแบบ รูปแบบแรกคือ foreground ถ้าเทเป็น foreground หมายความว่าเทแล้วจะได้เป็นสีนะคะ ซึ่งสีของค่า foreground ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นไปตามค่าของกล่องสีตรงนี้นะคะ คือกล่องสีด้านบนตรงนี้เป็นสีของ foreground ถ้าตรงนี้เป็นสีส้มแน่นอนเลยว่าเวลาที่คุณเทเนี่ยคุณจะได้พื้นหลังเป็นสีส้มนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนสีก็คลิกเข้าไป แล้วก็จะมีหน้าต่าง Color Picker ขึ้นมาให้คุณทำการเลือกสีใหม่นะคะ แต่ในที่นี้นะคะ โจทย์คือว่าเราต้องการที่จะเทให้เป็นลวดลาย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเลือกเทเป็น Pattern ซึ่งการเทเป็นรูปแบบ Pattern ก็คือว่าเทแล้วจะได้เป็นรูปแบบที่เป็นลวดลายนั่นเองนะคะอ่าเราก็จะเลือกตรงนี้เป็น Pattern ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลาย Pattern ตรงนี้เป็นลายอะไร เวลาคุณเทคุณจะได้ลายนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันยังไม่ใช่ลายที่เราต้องการ เราจะคลิกที่ตรงนี้ค้าง คลิกเมาส์ทางด้านซ้ายค้างหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเจอเป็นในส่วนของลาย Pattern เปิดขึ้นมาให้เราเลือกนะไม้นะคะ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปก็จะได้เป็นลายไม้อ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเทเลยนะคะ วิธีการเทเอาเมาส์มาวางที่ชิ้นงานนะคะ ซึ่งในที่นี้นะ เราจะต้อง Active ที่ layer ที่ชื่อว่า บี จี นะคะ ในที่นี้มันมีการ Active ที่ layer บี จี เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นแถบสีฟ้าๆขึ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเทเลยนะคะ ก็คลิกเมาส์ทางด้านซ้ายหนึ่งครั้ง ก็จะได้ลายที่เป็นลายไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เมื่อคุณทำการ เทลวดลายลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณจะพบว่า ข้อความคำว่า wood ของคุณหายไป อันนี้คุณไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะคะ คือเนื่องจากว่าหลักการทำงานของ Photoshop นะคะ เขาจะแบ่งออกเป็นชั้นๆนะคะ หรือจะเรียกมันว่า layer ก็ได้นะคะ ซึ่งณตอนนี้ค่ะ เราจะเห็นว่ามันจะมี layer ของ บี จี เนี่ย มันไปวางทับอยู่ มันไปวางทับ layer ของข้อความ ให้คุณทำการย้ายย้าย layer ที่เป็นข้อความหรือว่า layer ที่ชื่อว่า wood ตัวนี้ค่ะ คลิกเมาส์ทางด้านซ้ายค้าง แล้วก็ลากขึ้นไป ด้านบน นะ เพียงแค่นี้เองนะคะ ข้อความของคุณมันก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าดูในกล่อง layer ก็จะเห็นเลยว่าณตอนนี้เนี่ยลำดับ ลำดับการจัดเรียงอ่าการจัดเรียงลำดับเนี่ยในส่วนของ layer wood เนี่ยมันอยู่ด้านบนแล้ว แล้วก็เป็นการย้าย layer ที่ layer ที่ชื่อว่า บี จี ไปอยู่ด้านล่างนะคะ ก็ประมาณนี้ ทีนี้ ในส่วนของอ่า Layer บี จี นะคะ ยังดูเรียบแบนเกินไป เราต้องการที่จะทำให้ดูเป็นแผ่นไม้ที่นูนขึ้นมานะคะ เราก็จะทำการใส่ Effect ให้กับ Layer บี จี นะคะ เราก็จะต้องคลิก Active ที่ Layer บี จี หนึ่งครั้ง คลิกเมาส์ทางด้านซ้ายนะคะ อ่ะพอคลิกเมาส์ทางด้านซ้ายลงไปเนี่ย ก็จะเป็นการ Active Layer ที่ชื่อว่า บี จี นะคะ ก็จะเกิดเป็นแถบสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ เราต้อง Active มันก่อน หลังจากนั้นเรามาคลิกที่ เอฟ เอ็กซ์ นะคะ ซึ่ง เอฟ เอ็กซ์ เป็นในเรื่องของการใส่ Effect นั่นเอง เป็นในเรื่องของการปรับแต่ง Layer Style นั่นเอง ให้แผ่นไม้เนี่ยมันดูนูนขึ้นมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเลือกใช้อ่า Effect เป็นแบบ Emboss ก็ปรับตั้งค่าสไตล์แบบนี้ ตั้งค่าตามนี้นะคะ ก็ปรับค่า Depth ให้มากขึ้นนิดนึงนะคะ อ่ะประมาณนี้ลายไม้มันก็จะดูนูนขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้อ่าขอบของบริเวณตรงนี้มันดูคมมากขึ้น เราก็ปรับค่า ปรับค่าในส่วนของอ่าเทคนิคตรงนี้นะคะ ถ้ามัน smooth เนี่ยมันจะดูแบบว่าละมุนนิดนึงนะคะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นเหมือนการปรับค่าของแสงและเงานะ อ่ะประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดปุ่มโอเค เราก็จะได้ชิ้นงานกราฟิกชิ้นนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเดี๋ยวมาดูวิธีการเซฟนะคะ เวลาที่เซฟนะคะ แนะนำว่าให้คุณเซฟเป็นไฟล์นามสกุล PSD ซึ่งมันเป็นไฟล์ต้นฉบับนะคะ คุณสามารถที่จะกลับมาแก้ไขภายหลังอีกได้ เพราะไฟล์ที่มันนามสกุล PSD อะค่ะ มันยังประกอบไปด้วย layer หลายๆ layer อยู่ คุณสามารถที่จะเข้ามาคลิกแก้ไข layer แต่ละ layer ได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเซฟเป็นไฟล์ PSD กัน ไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็เลือก Save As สังเกตนะคะตรงนี้นะคะ ตรง Format ด้านล่างตรงนี้นะคะ มันจะขึ้นคำว่า Photoshop PSD พี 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 แบบนี้ แล้วก็กดปุ่ม Save เลยนะคะ ต่อมาเราจะเซฟครั้งที่สองนะคะ คือเซฟสำหรับงานนี้จะพร้อมที่จะเอาไปใช้งานในทางด้านเว็บไซต์แล้วนะ ไฟล์ที่คุณจะเอาไปใช้ในงานทางด้านเว็บไซต์นะคะ จะต้องเป็นไฟล์ที่พร้อมใช้งาน ในที่นี้จะเป็นไฟล์นิยมใช้เป็นไฟล์ที่เป็น JPEG นะคะ เป็นไฟล์ประเภท JPEG กรณีที่เราจะเอาชิ้นงานชิ้นนี้ไปใช้ในงานทางด้านเว็บไซต์ Photoshop เขาก็มีตัวช่วยให้นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบของการ Save for Web นะคะ ก็ไปที่ไฟล์จะเจอคำสั่ง Save for Web แต่ถ้าเกิดใครที่ใช้ Photoshop เวอร์ชัน ซี ซี นะคะ เมื่อคุณมาที่ไฟล์เนี่ย คุณจะยังไม่เจอคำสั่ง Save for Web คุณจะเจอคำสั่ง Export ก่อน คลิกเข้าไปที่ Export แล้วคุณถึงจะเจอคำสั่ง Save for Web นะคะ ในที่นี้เราใช้ ซี เอส หก เรามาที่ไฟล์แล้วก็จะเจอคำสั่ง Save for Web เลย อ่าเราก็จะเจอหน้าต่าง Save for Web นะคะ เบื้องต้นเนี่ยคลิกที่ To Up ตรงนี้เป็นการปรับมุมมองเป็น สอง แบบ แบบแรกด้านบนตรงนี้เป็นขนาดต้นฉบับนะคะ ทีนี้เบื้องต้นด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นขนาดที่เป็นรูปแบบ ที่แปลกลายเป็น JPEG แล้วนะคะ ซึ่งไฟล์ประเภท JPEG คือมันเป็นไฟล์ที่เขามีการบีบอัดไฟล์ ให้มันเล็กลงแหละ แต่ความคมชัดก็ยังคงมีอยู่ใกล้เคียงกับต้นฉบับนะคะ ทีนี้เบื้องต้นให้เช็คนิดนึงนะคะว่าที่มุมบนขวามือตรงเนี้ยของคุณเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนเป็น JPEG แล้วหรือยังนะคะ ให้เลือกเป็น JPEG ตรงนี้เบื้องต้นเลือกเป็น Maximum ก่อน นะคะ คุณภาพก็เป็น หนึ่งร้อย แล้วเราก็มาดูกันนะคะว่าในส่วนของเวลาที่เราเซฟนามสกุลเป็น JPEG คุณภาพ หนึ่งร้อย นะคะ ขนาดไฟล์อยู่ที่เท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะบอกขนาดไฟล์ สองร้อยห้าจุดสาม เค นะคะ คือกิโลไบต์นะ ตรงนี้ก็จะบอกเวลา เวลาที่ใช้ในการอัปโหลดดาวน์โหลดต่อความเร็วอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เบื้องต้นแนะนำนะคะว่าไฟล์ภาพที่คุณจะเอาไปใช้ในงานทางด้านเว็บไซต์อะค่ะ แนะนำว่า ความใหญ่ของไฟล์หรือความหนักของไฟล์เนี่ยไม่ควรที่จะเกิน ห้าร้อย กิโลไบต์นะคะ สาเหตุเพราะว่า ไฟล์ใหญ่ยิ่งใหญ่มากขึ้นเท่าไหร่นะคะ เวลาที่ มีคนเข้ามาที่เว็บไซต์ของคุณนะคะ มันจะต้องมีปัจจัยในเรื่องของอินเทอร์เน็ตเข้ามาประกอบ ถ้าอินเทอร์เน็ตที่เขาใช้เนี่ยมันช้านะคะ เวลาที่คุณเนี่ยทำไฟล์ภาพที่มันมีความใหญ่หรือความหนักอะ ใส่ไปที่เว็บไซต์นะคะ เวลาที่มีคนเข้ามาที่เว็บไซต์ ก็จะต้องมีการโหลด โหลดรูปภาพ โหลดข้อมูลต่างๆมาให้ ให้คนที่เข้ามาดูเนี่ยเขามองเห็น ถ้าเกิดไฟล์มันใหญ่มากก็จะใช้เวลาในการโหลดนานมาก โดยเฉพาะยิ่งอินเทอร์เน็ตความเร็วช้าๆเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้เขาเนี่ยไม่เห็นภาพ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ในเรื่องของของความเร็วอ่ะ เป็นเรื่องของความสำคัญ เพราะเดี๋ยวนี้คนเราจะยึดติดกับอะไรที่มันรวดเร็วนะคะ อย่างเวลาเขาเข้ามาที่เว็บไซต์คุณเนี่ย แล้วเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยยังไม่เห็นภาพยังไม่เห็นองค์ประกอบภายในเว็บไซต์คุณเลย เขาก็จะปิดเว็บไซต์คุณไป เพื่อที่จะไปเข้าเว็บไซต์อื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสีย ทำให้ ไม่มีคนอยากเข้ามาที่เว็บไซต์ของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไฟล์ก็แนะนำว่าไม่ควรที่จะเกิน ห้าร้อย กิโลไบต์นะคะ เบื้องต้นถ้าสมมุติว่าตัวเลขตรงนี้มันเกินนะคะ เราจะมีวิธีการปรับให้มัน ให้มันน้อยลงกว่า ห้าร้อย นะคะ โดยการปรับคุณภาพให้มันน้อยลงนิดนึงนะคะ ก็คลิกเมาส์ทางด้านซ้ายค้างแล้วก็ลากเนี่ยค่ะ ก็ปรับคุณภาพให้มันน้อยลง เวลาที่ปรับคุณภาพให้มันน้อยลงนะคะ คุณสังเกตนะ ตรงเนี้ยขนาดของไฟล์เนี่ยมันก็จะเล็กลงตามไปด้วยนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นในกรณีนี้ภาพนี้นะคะ ถ้าปรับเป็น หนึ่งร้อย เต็มเนี่ย มันไม่เกิน ห้าร้อย อยู่ละ เราก็ปรับเป็น หนึ่งร้อย เต็มได้นะคะ แล้วคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งแล้วก็กดปุ่ม Save อ่ะ พอเวลา Save นะคะ เราก็จะได้นามสกุลเป็น JPEG Save เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กราฟิกชิ้นนี้นะคะ ก็ลองทำตามดูนะคะ ในเรื่องของการเรียน Photoshop แนะนำว่าต้องหัดทำ workshop บ่อยๆ เยอะๆ ให้คุ้นเคยกับมัน เพราะว่าเครื่องมือของ Photoshop วิธีการประยุกต์ใช้งานมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็หลากหลายนะคะ